ใช่ตัวนี้
นี่
โอ
เฮ้ยเจอปลาแล้ว
้
อย่าเพิ่งไป
เฮ้ย
อย่าเพิ่งขับแค่
ได้ไหมลาม
ได้ โอ้ไม่มีใครมาตรงนี้เลย
นี่ก็ยังไม่ถึง
กลับมาเยอะกลับมาติดเลยได้ได้ติด
อืม
จำเลย
ถ้าไม่มีใครจับมือเลย
พี่โอเดินทางหลังเขา ไอ้ค่ะ
บัตรตู้เจ้า
ต้องเยอะๆนะยังยังไม่มีคนไปเลยรออยู่อ่ะ
เป็นบัตรจุดต่อ
ได้สามตัวมานะ
เออกูเก่งจังวะสามตัวแล้ว
ดูดิได้ตัวใหญ่ด้วย
ชนะตาเลย
ติดปัญนาเอ้ยฉันทำเรียบ ใจ บางอยู่อ่ะ
ได้ไหม
เออ สัตว์สัตว์กรีม จ้าจ้าเอ๊ะตรารานู่นนี่ตราตะเวตราราเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรว่าน้ำขยะ
สัตว์ สัตว์เธอ สัตว์เชอร์กรีม ยาสัตว์เชอร์กรีมจะงอเลยสิโบ
เจอปลาน้ำอีกแล้ว
เราไงในโรงพยาบาล
ยังไม่จับ นั่นน่ะยังไม่
บ้านแม่เราบอก
ยังไปทุกวันเยอะพาจะได้หน่อยใหญ่เจ๊
สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้
เอามามาตะกวด
อยู่กับช่อง YouTube
ถ้ามันเคยเวียนนะจ้ะ
เสียบอยดัมซิ่งดินด่วนครับ
จ้ะโอ้ยโยพุทธสัมพิลาม โอ้ยโอ้ยยายได้ลิงแล้วอ่ะเอ้ย
ไม่ได้ตัวใหญ่จับได้
โย่ อยากดูเด็กไปกินเด็กเวียนจับเลย เซ่เซ่งอันนี้เมา คนเนอะ
บานบานมวย
โย่
ฮะ
ปีเลย
ยายได้อีกแล้ว
เฮ้ยเต่า
เอาเหรอ
โอ้ตาตากรอยจึงแต่เองไงนี่นี่เมียง
จะเอาไปเลี้ยงแล้วโจ
อ่ะ
โอ้
อ่ะมาเอาไปปล่อยไปหลามปะ
ไหนชี้
โยแม่ไปหมดเขาเล็กเอง
อ่ะมันนี่ดิ
แม่ไปหมดเอง
ไม่
ฮะ
ไม่เอา
เล็กโกน
เอาไปล้างน้ำอ่ะ เอาไปปล่อยอ่ะ
แล้วก็เอาไปปล่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้หาหวยหาหวย
มันนู่นนะ
ฮะ
หาหวย
เอา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นไป
คอหวย
ขอหวย
เลย
เออ เอาเตาไปคอหวย
เนี่ยมันเนี่ยเยอะ
เออ เอาไว้ขอหวยเลยซื้อเพื่อจะถูกกับเขาบ้าง
มีปลาซิวด้วย
โอ้รู้จักยัง
ยามันมีปลาซิวด้วยเหรอ
เกรง
อะไร
เอ็ม
อืม
ฮะโอ้ มานี่บาดา
เจริญหนู
เอาไปล้างถูขอหวยว่ะ
ฮะ
ไปล้างถูขอหวยว่ะ
เดี๋ยวหาอะไรจับก่อนขี้เกียจเปื้อนมือว่ะ
ซีโอซีโอ
ไม่เจอปลาตัวเล็ก
โอ้ป่าอ้วน
เยอะลงไหม เฮ้ยเอามันขึ้นคืน
มันตุกานเลย คุยกับใครอะยัดโอ้โห
ยายข้าวนี้กินได้
จะอันตวง
อู้ ขอตัวหนึ่ง
โอ้อันนี้การกล้องหอใหญ่เลยคันนี้
บันเนิดตัว
เอาเลยอ่ะบอยกล้องเลย ถ่ายแต่
นี่ตาอันนี้ตัวเนี้ยเนี่ยต้นตาจับไปตอนนั้นทุ่มเถอะ
เอ๊ะก็ถ่ายเต่าด้วยวะเนี่ยเต่า
เออ
เคยเห็นเต่าไหมคุณคุณอ่ะคุณทั้งหลายเคยเห็นเต่าไหม
คุณรู้จักเต่าไหม
รู้จักเต่าไหมน่ะเนี่ยเต่าเต่ารูปร่างเป็นแบบนี้แหละตัวตัวตัวมีตัวหัวหนึ่งหัวไอ้ไอ้ขาสองขาขาสี่ขา เดินช้าๆตัวเตี้ยมๆ
ปล่อยจับน้องมาจิ้มโอ้ยเขาตะไคร้เขาตะไคร้
ไอ้ดง เต่า ล้าง ล้างตรงไหนวะ
นู่น ใส่คนใส่ผักก็ไม่รู้เรื่อง
ฮะ
นี่นี่ล้างตรงนี้นี่
ไหนนี่เองมาล้าง
ไม่หนูไม่กระลง
ตรงลงโลกนี่ตรงนี้
หนูกลัวปิ้ง
ไม่มี
มี
ไม่มี
มี เราจิมาล้างว่ะ ให้ให้ยายนะ
อะไร
นู่นให้ยายนู่น
โอ้แม่เองก็ วุ่นน้อยหนึ่งนานแล้ว
ให้จะมากัดเดี๋ยวโชว์นี่โน่นเลย
เต่าอยู่นี่
อยู่นี่
เอาไม่ไหวอ่ะ
ฮะ
ให้กัดโยน
<laughs>
เลยแน่โอ้ย
เอาเลย
จับอะไรอยู่
มันต้องมากระไดเมียนเนาะเมียนไหน
ไม่เต่า
เอ็งเมียนเซียนเนาะ
นั่นน่ะ
ชิบจับชิบจับบ้านตุบ้านเออ
โอ้ย
ปลา
นี่เลยนี่
มันเชื่อมไปเลยที่มันไม่เอาบ้านหรือไม่เหรอเราก็เชื่อเคย มันไม่เชื่อหมดแล้วไม่หกไปหก
นี่นี่จับรูตรงนี้นี่
โหนะฮะหก
นู่นรุ่นธรรมดา
ล้างตรงนั้นแหละ
ตอนนี้ยศยศคู่ที่เราเนอะพี่พ่อง ดงนะมันไตรดงดงมันใหญ่แค่ต้มดูเย็นเลยเจาะหน่วยมันเคยเที่ยว
แต่ตุ้งตกไว้โอ้ยาก
ยากเลยป่ะ
บอกที่อันนี้ซอกกล้องน้องรู้แกดะบานซอกไง ง่ายบุญ
ตุ้งนั่นเป็นพระหลัง
เกมไปเดินมาข้างหน้าเลย โทษไอ้เขานี่ เดินอ้อมไปนู่น
มาเอาไหมพี่ มาจะไปปล่อย โย โย เอามาจะไปปล่อย
โอ้เตี้ยวเตี้ยวเตี้ยวโอ้ยในเตี้ยมั่งเลยโอ้ เตี้ยว่าเลยโอ้
ไม่ต้องจับหรอกครับ
ไม่จับตัวเอง
เนมจะต่อยเอานะครับเดี๋ยวระวังเลย ดูสิไม่มีมีแต่น้ำเลยอ่ะตัวมันอ่ะ น้ำตามมาเจ็บนะ
ใช่ อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก อะไรใส่ถุงมาอยู่แล้วมันจะโดดออก
ไอ้คู่ชาเลย
จะขาด
โอ้ยไปคุยบ้านไปเอาไปขายแล้วมันไป มาที่จะลงนู่น บ้านบ้านเอา
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องใส่แล้ว เล็กเดี๋ยวเอาข้างบนเออไป
โอ้โห
เอาถอยก่อนครับ เขาจะช็อตหรือสิมันจะช็อต
อยากได้ปลาซิวอ่ะ
ดูดูบัตรตลอดเลย
ไหน ไหนลองขึ้นมาดูดิ ได้กี่ตัวละ ไอ้แค่เนี่ย สองตัวเอง นี่ได้ปลาหมอด้วย
ลงไป ยิ่งได้อย่างนี้นะ
จีโอนี่จีโอ เต่า ล้างเสร็จแล้ว นี่ครับ เต่าครับ
ว่าจะตัวเลขให้เจ้ามาลงได้
หลังน้ำปลาอยู่ตรงนั้นน่ะข้างหลังพี่ตรงนู้นน่ะ ไปอีกอ่ะตรงตรงไม้ตรงนั้นน่ะ โอ้ปลาเล็ก นู้นน่ะตรงนู้นน่ะตรงไม้น่ะ ไปอีก ไปตรงข้างหน้าพี่ตรงนู้นน่ะไปอีกอ่ะ ไปอีก ลุงจะบอก